สวัสดีค่ะ การที่เราจะมีสติรู้สึกตัวได้ ก็ต้องอาศัยการฝึกค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องการ reconnect ยังไง มีวิธีหลายแบบค่ะ ที่จะ reconnect กับตัวเองได้นะคะ ก็ถ้าทางในทางศาสนาพุทธนะก็คือจะเป็นการที่เรานั่ง <laughs> นั่งสมาธิสวดมนต์ เดินจงกรม ภาวนารู้สึกตัวใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยคือถ้าอย่างมือใหม่อย่างเราเนี้ย เรา เราจะมองอันนั้นเป็นโอ๊ยไม่อยากทำไม่เคยทำหรืออาจจะมองเป็นเรื่องยากเลยสำหรับบางคนนะคะ แต่ทีเนี้ยก็คือเราก็จะมีตัวช่วยค่ะ ก็คือให้มันจะมีแอปอยู่แอปหนึ่งค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เอามาทำการเหมือนกับ reconnect เชื่อมต่อกับตัวตัวเองได้เหมือนกับการทำสมาธิได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คืออ่าชื่อแอปว่า Insight Timer ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นแอปที่โค้ชกิติไตรรัตน์นะแนะนำเลย แล้วก็โค้ชกิติแกก็ก็มีเสียงของแกที่นำนำให้เราอ่ะได้เข้าไปสู่การ reconnect ตัวเองได้ แล้วมันก็ทำให้เกิดมีสมาธิเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ แค่วันละสองนาทีก็ได้ค่ะ หรือหนึ่งนาทีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลย แต่ให้เราทำเป็นนิสัยทำเป็นประจำ แล้วมันจะได้ผลลัพธ์เองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ